ครับตอนนี้ก็อยู่ร้านข้าวขาหมูร้านประจำนะครับ ธรรมดาจะห่อข้าวมาวันนี้ไม่ได้ห่อข้าวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ได้ได้เยอะแล้วก็อร่อยด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ ข้าวขาหมูหนึ่งจานตอนนี้แม่กำลัง ทำข้าวกล่องอยู่เนาะ ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะแม่
เจ็ดโมงค่ะถึงบ่ายโมง
เจ็ดโมงถึงบ่ายโมงนะครับ อ่าช่วงนี้ต้องรีบนะครับ แล้วมีสั่งข้าวกล่องไหมแม่
มีค่ะ
ครับต้องติดต่อยังไงครับข้าวกล่อง
ก็สั่งก่อนก็ก็ได้ ไม่งั้นก็มาเอาเลยก็ได้ค่ะก่อนนะ
อ๋อให้แม่มาสั่งที่ร้านแล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อไหมแม่
มีเบอร์โทรค่ะเบอร์โทรติดต่อ
อ่าฝากร้านได้ครับเบอร์โทรเบอร์
เบอร์โทรเอ่อศูนย์ ศูนย์เก้าสอง
ครับ
แปดเจ็ดสอง
อ่า
สามเก้าหนึ่งสามค่ะ
อ่าตามนี้นะครับตามอ่าด้านล่างนี้นะครับ
ค่ะ
อืม ไม่มีวันหยุดนะแม่เนาะ
หยุดวันอาทิตย์ค่ะ
อ่าอยู่วันอาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยว เอฟ ซี ท่านใดนะครับผ่านมาทางลพบุรีเนาะตอนตอนนี้ก็หน้าอยู่หน้าสำนักงานนะครับร้าน มีร้านเดียวหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลสระโบสถ์อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีเนาะ นี่ ครับ อ่ะเรามาดูขาหมูแม่กัน อยู่
จะหมดแล้วเหลือน้อย
นี่จะหมดแล้วครับเกือบเกือบไม่ได้กินครับท่านผู้ชมดูดิ นี่ไหนนี่
<laughs> รอดเนื้อมัน
อืมครับ จริงๆหมอห้ามกินมันแต่ว่าจะชอบ <laughs> นี่ครับ
ตรงเอ็นเอ็นมันนี่แหละมันอร่อย
อ่าใช่ครับแม่ นะ อ๋อจานอยู่ฝั่งนู้นนะครับ <laughs> ครับ ครับ อืม ครับ โอเค แล้วก็มีกระเทียมมีพริกเดี๋ยวแม่เสิร์ฟให้อีกทีนึงนี่ดูครับท่านผู้ชม อืม ครับโอเคครับแม่เดี๋ยว ไปหาที่นั่งกินนะครับท่านผู้ชม ครับ อืม อืม ยั่วๆครับท่านผู้ชม
ใจบุญฤทธิ์ที่ราวกับเป็นพ่อของเจอรี่แอน และเป็นพี่ชายของผู้ที่ฆ่า
อืม มีน้ำซุปให้มี นี่กระเทียมพริกสดนะครับ ครับมีข้าวครับอืม
เช้ากินข้าวผัดครับ ตอนแรกว่าจะให้เองไม่ออกมาทาย
อืม อืม
แต่เชื่อไหม ผม
เดี๋ยว
รถจะเป็นโอ้
อืม ราดเลยนะครับ
อะไรนะ มีคนเอาไป
ปิดให้แม่กิน
อืม
เดินกลับไปกิน
ก็จะกลับมาแต่งหน้าตอนเที่ยงไงเราจะได้กลับมาเที่ยงครึ่ง
แต่ว่าคือตัวไว้
อ๋อพรุ่งนี้เข้ามานี่
เอาก็ไปคอนเสิร์ตคืนนี้ไง
อืมอืม
เออ ยี่สิบเก้า หนูบอกว่าแกพาฉันกลับเที่ยงครึ่งอะฉันก็จะกลับบ้านบ่ายสามแล้วเด้อ
อืม
บอกแก
แล้วเราก็ถึงเราเรามาถ่ายรูป
ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวเลยจะไปอย่างนี้ได้ไง
อืม
พรุ่งนี้ลาไง
พรุ่งนี้ไม่ลา
อืม
เที่ยวแค่ไหนเราก็กลับมาได้ นะ
เออ
ขออเลี้ยงหวานเจี๊ยบเลย
อืม
เป็นไงนะ สรุปแล้วกรุงเทพเป็นไง
เอ๊ะไม่ไม่มีเหรอ
โอ้
คอนเสิร์ตที่ไหน
ที่สระบุรี
คอนเสิร์ตอะไร
ไปกรุงเทพ
ค่ะ
คอนเสิร์ตอะไรวะ
กรรมการ
อิสลิกรู้จักเปล่า
เขามีแต่
คือใคร
แกมาตั้งแต่เช้า
<laughs> แรปเปอร์อะไรเป็นแรปเปอร์ค่ะ
โอ้โหหนักเลยทีนี้
เพื่อน
มันก็มาครึ่งรอบแล้ว
มีมาร์คมีผมมีอ๋อ
พี่เห็นเหรอหายตัวเลย พี่เห็นกูเหรอ
ขับขี่กะว่าเสร็จก็จะลงมาหาพี่
ว่าอย่างนี้คิดว่าคิดว่าไป
เออ
ถ้าขับรถไปเถอะก็ถึงว่าเลย เยอะแยะ
เออ
อืม
พี่เข้าหมดแล้ว เช้าภาคเดียว เช้ามีภาคสองภาคสี่มันไม่มีแล้วไม่มีประเทศไทยแล้ว รอ
แม่ก็ซื้อเสื้อผ้า
ไม่ค่ะ
เดือดไหม
เออ
ลองไม่ได้เข้าแต่พอเข้า
แขกจริงๆ
หน้าที่
เขาเล่นสวยแหละ
คอยให้ข้อความรู้
จริงๆ
อย่าง
เชื่อ
เพียงแค่ภาษา
แต่อยากกินข้าวมันไก่
นี่คือหน้าที่ คือ บริการ
ที่อ๋อ
ที่ อืม
ข้าว
อืม
กินอะไรเข้าไป
พอ เรา แรก ครูเอกเจอกัน พอ
หมดแล้วมันอะไร ก็ดีทีแล้วแต่
อืม
หน่อไม้
อ่า
หน่อไม้ก็เคยกินไม่น่าอร่อย
หน่วยงาน
เพราะว่าหนูก็ปวดนิดหน่อยแต่ว่าหนู
เขาให้อะไรสิบคนใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่ได้กินหนูไม่ได้กินเยอะอย่าง
อืม
อาจจะมีเยอะนะ
อืม
แต่พี่จะบอกว่า
พริกแกงก็ตำ
หนูก็ทาน
อย่างที่เขาอะ
ใหม่
ทุกคนเนี่ยจะเห็นวิธีการของเขา
ๆหน่อไม้ไม่ค่อยน่าจะเป็น
อืม
น่าจะเป็น
ที่มันเป็นเรื่องสภาพแวดล้อมเรื่อง
คิดว่า
ไอ ซี ที เรื่องการใช้กระดาษ
ว่าของ
ผมไม่เชื่อผ่านมา
จะต้องเห็นว่าอ๋อ โอเคเขาไม่ควรจะต้อง ไอ ซี ที แบบนี้นี่หว่า
อืม
เขาเขาไม่ได้ใช้เทคโนโลยีแบบ เขาควรจะต้องอะไร
อืมอืม
ที่การสื่อสารความเห็นว่าอ๋อ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ แล้วตอนที่พูดเนี่ย ที่บอกไม่ควรจะว่า ที่มันดูคือเรื่องอะไร ถูกต้อง
อืม
แต่มันจะดูวุ่นวายนะแต่ถ้าพี่เขาไม่เห็นด้วยกัน
อืม
แบบนี้
กล้อง ไอ้กล้องอะไร
เออ
กล้อง
เออ
กล้องไลฟ์ธรรมดาก็ได้
กล้องกล้องวงจรปิดก็ได้
อืม
กล้องวงจรปิดก็ได้
เออ
แล้วเราก็ดู
ใช่ใช่เปิดดู
เปิดดูไลฟ์คือมันเป็นครั้งหนึ่งที่เขาแบบนี้
อืม
ก็คือจะเอาสิ่งที่ คือเขาขาดหรืออะไรมามาปรับใช้
อืม
ที่ทางการก็จะรู้ว่าแบบ แบบถูกถึงการแต่การเป็นคนไทย ก็มันพัฒนาเป็นตัวนี้ด้วยกัน
อืม
ผู้บริหารเขาก็ ไม่ พูดว่าอะไร ที่ก็ต้องของที่มัน
อืม
ทำได้ทุกคนต้องสรุปสิ่งที่ตัวเองดีๆ ถือว่าโกหก
อืมอืม
เอาให้เอาให้ เอาให้เอาให้ไปทำอย่างนั้นเลย
อืม
ไม่ใช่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 แล้วแล้ว
อืมอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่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 เปลี่ยนไม่ได้ ไม่ใช่แล้วนะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยคือทะเลาะกัน
อืม
เก่งอยู่นะ บอกว่าบอกว่าเขาหนีบอกว่า อยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่เขาก็มาดี แต่เรา ที่ที่เห็นที่ไหน ใช่ ซึ่งมันเป็นความผมก็ เห็นป้ายอะไรตรงไหนจะต้องต้นไม้ก็ใส่ตรงนี้
แล้วก็สั่งเขาทำมาไม่รู้ เขาก็ทำไปเลย ไปดูเลยไปดู
ไม่จะไม่ใช่ แต่ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่รู้เรื่อง
อืม
เพราะว่าเขาเก่งนะทำ
อืมเขาก็ขึ้นชื่อลือชาอยู่นะ
ผมเห็นตัวตาเขาก็เด็กนะ ได้เลย บางทีเราเราไม่รู้ว่ามันทำยังไง เราก็ เราก็ไม่กล้าทำให้มัน เราไม่กล้าตัดออก
โอ้สรุป
เราไม่กล้าเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอะไร
สรุปแล้ว คิดว่าเราจะไม่ได้คุยกันเลยใช่ไหมเนี่ย กลัวมันจะมา เป็นคล้ายๆเป็นเป็นเด็ก บางทีไม่ใช่อยู่ในห้อง บางทีอาจจะแบบ เออ กลัวที่จะมันเกี่ยวกับมันไม่ตรงกันนะเนี่ย อืม มันถูกแล้วเนี่ย อืม นี่ก็ของเขามันลอง
รสอะไรก็หวานมากเลย ว่ามัน
เอง
หนูพูดไม่ออกนะเฮียมันหวานมันละลายหมดแล้วนะ
หน้าหวาน
หวานมาก
แต่มันละลายมายังได้อยู่